ผมจะนำวิธีรับจำนำมาใช้ เกวียนละหมื่นห้าข้าวเปลือกนะครับเกวียนละหมื่นห้าข้าวหอมมะลิเกวียนละสองหมื่นนี่คือราคารับจำนำของพรรคเพื่อไทย
นำระบบรับจำนำข้าวกลับมาดีไหมคะ
ไม่จ่ายเงินนะคนไปจับอ่ะเอาเงินเอาข้าวไปตั้งสี่ห้าเดือนไม่จ่ายเขาอ่ะหมายความยังไง
แล้วของผมไปอยู่ที่ไหน ผมอยากจะทราบมาว่าหกหกเดือนเต็มแล้วของผม
ที่หายไปสองสามวันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่าน
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เป็น เอ็ม โอ ยู ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่
เป็นเป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู เป็นสัญญาซื้อขาย
ไม่ขึ้นไม่เข้าครับ ไปครับไปครับเดินครับ เดินครับเดินเดิน